สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ตอนนี้ก็จะมาถึงในส่วนของชาวมีนในช่วงเดือนธันวาคมนี้แล้วนะคะ ถ้าเป็นมีนราศีเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ เริ่มกันเลยนะคะจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายนเมื่อดาวอาทิตย์เนี่ยค่ะย้ายเข้าสู่ราศีธนูซึ่งเป็นเรือนที่สิบของคุณ มองว่าตัวคุณเองอะค่ะคุณจะมีโอกาสไปข้องเกี่ยวกับในเรื่องการงาน การสร้างชื่อเสียง ความสำเร็จ การที่คนเข้ามาเห็นหน้าเห็นตาคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถัดจากนี้ไปสี่สัปดาห์บางคนอาจจะรู้สึกได้ถึง การที่ อยากจะเดินทาง อยากท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็โฟกัสไปที่การเรียนนะคะ การมองโลกในแง่ดี การมองคิดอะไรที่ ใช้ประสบการณ์เข้ามาใช้ในการทำงาน ทำให้คุณประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ซึ่งเป็นเดือนที่เก้าของคุณ หลายคนพบรักจากการเดินทาง จากการปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ หรือแม้แต่การ ใช้คำว่าออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เวลาศุกร์ที่เขาย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเนี่ย มันจะเข้าไปสู่ในส่วนของความความรู้สึกสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ความรู้สึกการได้เจอกันแล้วรู้สึกว่าผูกพัน หรือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยบางบางคนน่ะจะไปดึงเอาด้านมืดของแต่ละคนขึ้นมาได้นะ แต่ว่าถ้าไม่อย่างนั้นจะเป็นลักษณะของการที่เจอแล้วแบบเฮ้ยผูกพันเหมือนตามกันมาเหมือนเห็นแล้วคุ้นเคยแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนดาวศุกร์นะคะทำมุมตรงข้ามกับยูเรนัสนะ ก็เกิดขึ้นในครั้งหนึ่งในรอบปีนะคะ ซึ่งจะนำพามาซึ่งความไม่คาดหวังคาดหมายนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องความรักแล้วก็การเงินได้นะคะ ของคุณก็คือความรักมาจากแดนไกลต่างประเทศการเรียนการสอนนะคะ ไปเข้าสัมมนาแล้วเจอหรือว่าไปเรียนต่อแล้วเจออะไรเงี้ยก็ได้หรือว่าพี่น้องแนะนำมาให้ก็ได้นะคะ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายนเนปจูนเดินนำหน้าแล้ว ที่ผ่านมาคุณมีหลายๆคนเนี่ย จะเห็นมองโลกด้วยความเป็นจริงมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้น ทีนี้พอเวลาที่ดาวมาเดินนำหน้าแล้วอะค่ะ ก็เป็นตัวของตัวเองแต่อย่า มองแง่ดีมากเกินไป ให้พยายามมองจากความเป็นจริง พยายามจำเหตุการณ์ตอนที่เนปจูนเดินถอยหลัง แล้วเรามองอะไรต่างๆด้วยความเป็นจริงอะค่ะ พอมันเดินนำหน้าแล้วจะนำเอาประสบการณ์สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะกลับมาใช้ได้ อย่าเชื่อคนง่ายนะ สามสิบ เดือนพฤศจิกายนก็คือฟูลมูนเกิดขึ้น ฟูลมูนลูน่าอีคลิปเกิดขึ้นในราศีเมถุนนะคะ ซึ่งเขาจะอยู่ในเรือนที่สี่ของคุณ ทีนี้ Full Moon เนี่ย Lunar Eclipse เนี่ยมันเกิดขึ้น ไม่ได้เขาเรียกว่า Full Moon เกิดขึ้นทุกครั้งแหละทุกเดือนแหละแต่ว่าถ้าเป็น Lunar Eclipse เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นบ่อยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นของคุณน่ะในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยที่ดินครอบครัวรวมไปถึงการติดต่อสื่อสารพี่น้องหรือว่าการเดินทางการเรียนเนี่ยก็ได้ทีนี้บางคนเนี่ย ชาวมีนนะคุณจะ มีความรู้สึกในใจลึกๆอะค่ะการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นความรู้สึกการมองโลกหรือว่าเหมือนกับรากฐานสิ่งที่มันอยู่ข้างในจิตใจคุณนะคะคุณจะเปลี่ยนแปลงสิ่งพวกนั้นไปแล้วมันจะส่งผลไปในทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานตัวตนหรือว่า เรื่องของ แฟนนะคะเหมือนกับว่าตัวคุณอะ ใช้คำว่าเปลี่ยนมาจากภายในอะเปลี่ยนมาจิตจากจิตใจในใจลึกๆอะถ้าปกติเหมือนกับ ถ้าเป็นราศีอื่นเหมือนถ้าเป็น อาจจะเป็นเมถุนอาจจะเป็นธนูหรือว่าเป็นกันอย่างเงี้ยเขาอาจจะโดนบีบมาจากในเรื่องของครอบครัวหรือจากเรื่องของแฟนหรือว่าเรื่องงานใช่ไหมแต่ของคุณเองอ่ะโดนโดนบีบให้เปลี่ยนจากภาวะอารมณ์จิตใจข้างในเหมือนที่เป็นเป็นอยู่เนี่ยอาจจะไม่ชอบถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยนแปลงก็ได้วันที่หนึ่งเดือนธันวาคมนะคะพุธเดินเข้าสู่ราศีธนูนะคะซึ่งเป็นเดือนที่สิบของคุณก็เรื่องงานติดต่อสื่อสารดีเลิศนะคะห้าเดือนธันวาคมดาวศุกร์ทรายกับเนปจูนก็ศุกร์ทรายกับเนปจูนเนี่ยจริงๆมันนำพามาซึ่งความโรแมนติกอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะหรือว่าจะเป็นลักษณะของการได้เงินมาจากการ healing เยียวยาหรือว่า บางทีถูกหวยรวยเบอร์ก็ได้นะหรือเป็นลักษณะของการที่ ขายพวกของเหลวอโรมาเนี่ยแล้วแบบได้ผลประกอบการที่ดีเนี่ยก็ได้วันที่เก้าเดือนธันวาคมดาวอาทิตย์นะคะฉากกับเนปจูนอันนี้เกิดขึ้นปีละครั้งนะคะมันเป็นมุมที่ค่อนข้างจะติดลบนิดนึงนะคะบางทีการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยขอให้อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงแล้วก็ใช้เหตุผลเยอะๆนะคะสิบเดือนธันวาคมอาทิตย์ทรายกับอังคารมุมที่ดีกล้าที่จะทำกล้าที่จะลุยนะคะสร้างงานสร้างเงินเพิ่มมากขึ้นการที่คุณมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นนำพามาซึ่งการเงินของคุณได้นะคะสิบสี่ขอโทษสิบสามเดือนธันวาคมดาวพุธนะคะฉากกับเนปจูนอันนี้ก็เป็นมุมที่ต้องระวังความคิดนิดนึงบางทีจะเพ้อฝันหรือว่าโดนหลอกได้ง่าย เอ่อเราไม่ไปหลอกใครใครก็จะมาหลอกเราได้อันนี้ต้องระวังนิดนึงเนาะโดยเฉพาะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนี่แหละ สิบสี่เดือนธันวาคม New Moon Solar Eclipse เกิดขึ้นในธนูนะคะซึ่งเป็นเดือนที่สิบคือจะบอกว่าของคุณมันสอดคล้องกันพอเวลาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจเกิดขึ้นเรื่องงานเรื่องการที่คุณน่ะแสดงออกให้คนหมู่มากเห็นนะคะเดือนที่สิบเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่เหมือนใครบางคนไปพูดบนโพเดียมอ่ะแล้วคนมองขึ้นมา คุณอยากจะให้คนสาธารณชนมองคุณยังไง อันนั้นน่ะเป็นเรือนที่สิบ เพราะฉะนั้นน่ะตัวคุณเองอะค่ะเหมือนอาจจะเปลี่ยนรูปลักษณ์รูปลักษณะการพูดการคุยที่ผ่านมาคุณอาจจะดูแบบตลกโปกฮาสมมุติ แล้วก็พอหลังจากนี้คุณจะเปลี่ยนเป็นสุขุมนุ่มลึกแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เปลี่ยนรูปแบบตัวเองการแสดงออกให้คนหมู่มากเห็นรวมไปถึงการงานได้นะคะ วันที่ สิบห้า เดือนธันวาคมดาวศุกร์นะคะย้ายเข้าสู่ราศีธนูซึ่งเป็นเดือนที่สิบของคุณก็เรื่องงานเรื่องความรักโดดเด่นมาจากการที่มีชื่อเสียงนี่แหละนะคะ สิบห้า เดือนธันวาคมไครอนก็เดินนำหน้าแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มันจะ deep healing นะคะ เป็นการช่วงเป็นช่วงในการเยียวยารักษาจิตใจนะคะซึ่งไครอนคุณอยู่ในเรื่องการเงินหรือว่าการให้คุณค่าตัวเองที่ผ่านมาหลายคนอาจจะไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยให้คุณค่าตัวเองจังหวะเวลานี้ค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องหันมาดูแลบางทีการที่คุณกลับมาดูแลตัวเองเนี่ยใส่ใจตัวเองรักตัวเองมากขึ้นมันเป็นการ healing ตัวคุณเองได้ดีทีเดียวนะคะสิบหกเดือนธันวาคมนะคะอันนี้เป็นเป็นมุมเป็นวันที่ต้อง ลองสังเกตตัวเองว่ามีอะไรเกิดขึ้นสำคัญบ้างนะคะเสาร์เนี่ยย้ายกลับเข้าไปสู่ราศีกุมนะคะเปลี่ยนราศีนะคะ ทีนี้เสาร์เนี่ยมาจากเรื่องเพื่อนมาจากเรือนที่สิบเอ็ดแล้วกำลังจะย้ายไปอยู่เรือนที่สิบสองคุณใช่ไหม จากธาตุดินมาสู่ธาตุลมคือคุณเองรู้สึกโดนกดดันในเรื่องของการทำอะไรที่อยู่กับที่อยู่เบื้องหลังนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องศัตรูลับด้วยเหมือนกันบางคนอาจโดนกดดันนะคะอาจจะต้องทำปกติ ชาวมีนเนี่ยเรือนสิบสองจะเป็นราศีกุมใช่ไหมคุณจะทำอะไรเบื้องหลังเนี่ยคุณจะคิดอะไรที่มันแบบ บรรเจิดอะคิดอะไรแบบไม่มีกรอบไม่มีแบบระบบ ที่มันจะทำให้คุณต้องมาตีกรอบชีวิตแต่พอเวลาที่เสาเขาย้ายมาเดือนสิบสองเนี่ยค่ะแจ้งว่าหลายๆคนเนี่ยจะค่อนข้างทำอะไรที่ต้องชัดเจนเหมือนโดนบีบให้ต้องชัดเจนกับชีวิตมากขึ้นแต่ทีนี้พอวันที่สิบเก้าเดือนธันวาคมพฤหัสก็ย้ายเหมือนกันเขาจะเข้ามาสู่เรือนที่สิบสองของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสการขยายขยายคุณจะวางแผนงานต่างๆจะเรียนต่อจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำงานเบื้องหลังทำได้ดีมากบางคนอะสมมุติว่า เป็นที่ปรึกษานะคะพวกนี้จะทำงานกลุ่มพวกนี้ได้ดีมากๆหรือถ้าจะคิดโปรเจกต์ทำอะไรก็แล้วแต่ ปีที่แล้วแจงดูให้เพื่อนเนาะแล้วมันมีดาวมาอยู่เดือนเนี้ยเขาก็พยายามเป็นช่วงค้นหาเหมือนคล้ายๆวิจัยว่าตัวเองจะทำอะไรที่จะเหมาะกับชีวิตตัวเองใช่ไหมแล้วพอปีถัดไปก็คือปีสองพันยี่สิบสองอ่ะมันจะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะนำเอาผลงานออกมาสู่ที่สาธารณะได้วันก่อนมีชาวมินมาถามว่าเฮ้ย ปีสองพันยี่สิบสองอ่ะจะรวยจริงไหมคือต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่ชาวมีนมีโอกาสเข้ามานะคะอันนี้เผื่อฝากเอาไว้ถ้าเผื่อคนที่ถามแล้วเขากลับมาดูนะถามในไลฟ์นะคะคือจะบอกว่า เวลาที่ดาวพฤหัสเข้ามาเนี่ยค่ะ มันก็เหมือนเป็นโอกาสที่เข้ามาเยอะมาก มันอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะตักตวงได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ไม่ใช่ปีหน้านะ อันนี้คือพูดเผื่อไว้ให้นะคะ ทีเนี้ยคือคนเราก็ต้องคิดตามความเป็นจริงนะ ถ้าสมมติว่า เฮ้ย เดี๋ยวดาวพฤหัสเข้ามาเนี่ย คุณคนจะรวย คนมีนจะรวยเมื่อตอนปี สองพันยี่สิบสอง งั้นมีนจะรวยทุกคนมันก็ไม่ใช่ แต่คุณจะมีโอกาสความโชคดีที่มากขึ้น มันก็ขึ้นอยู่กับ free will ของคุณ คุณจะตักตวงได้มากเท่าไหนก็เท่านั้น เป็นจังหวะโอกาสที่ดีค่ะนะคะ แต่ปีหน้าเนี่ยหลังจากนี้ไปวันที่เดือนที่สิบวันที่ สิบเก้า ธันวาคมไป คือพฤหัสเข้ามาเดือน สิบสอง คุณต้องเตรียมพร้อมให้มากนะคะ ก็ประมาณนี้นะในส่วนของดวงดาวนะคะ แล้วก็จะเห็นเนาะตรงนี้จะเห็นได้ว่า คือเป็น สามเหลี่ยมเนาะชี้เข้าไปสู่ในเรื่องเพื่อน เพื่อนนำพามาซึ่งโอกาสที่ดีนะคะ ช่วงเวลานี้นะ แล้วก็ในเรื่องของเพื่อนอีกนั่นแหละที่เขาจะนำพามาซึ่งความไม่สบายใจในเรื่องของการเงินนะคะ ทั้ง other people money แล้วก็เงินที่ตัวเองสร้างเอาไว้ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวจันขอหยิบไพ่ให้กับชาวมีนนิดนึงนะ ขอสับอีกครั้ง ขอเปิดให้ชาวมีนนะคะ ได้ไพ่สิบไม้เท้า ต้องรับภาระเยอะเนาะ เหนื่อยเยอะนิดนึงนะคะ แต่โอกาสที่เข้ามาคุณอาจต้องพูดต้องคุยต้องเจรจาเยอะเป็นพิเศษ มีภาวะลังเลใจจะเอายังไงดีนะคะ มีโอกาส มีคนรัก มีคน partner นำโอกาสที่ดีมาให้ ยังไม่มั่นใจว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ หรือว่าโอกาสที่ได้รับนะคะ อาจจะผิดหวังเสียใจได้บ้าง ต้องเผื่อใจด้วยเหมือนกัน มีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น หรือภาวะสับสนในใจเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็มันเป็นโอกาสที่เข้ามาค่อนข้างจะเยอะในชีวิตนะ จันขอปรับหน้ากล้องให้นิดนึง อ่ะ เห็นไหมเอ่ย เนาะ ก็จะเห็นตามหน้าไพ่ ไม่ครบ ใช่ไหม อ่ะ สิ่งที่เข้ามาจากนี้นะคะ อาจจะเหนื่อยนิดนึงเนาะ บางคนอาจต้องลังเล รู้สึกมีความลังเลใจ แล้วก็เนื่องจากเนปจูนมันก็เดินนำหน้าแล้ว ทีเนี้ยตัวเองอาจจะรู้สึกแบบงงๆ สับสน ไม่รู้จะเอายังไงดีนะคะ หรือบางทีเวลาที่เนปจูนเนี่ยอยู่ในเรือนตัวคุณเองนะคะ อ่าก็จะบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจต้องช่วยเหลือคน healing คนมากเป็นพิเศษ ถ้าช่วงนี้ชาวมีนเนี่ยรู้สึกสับสนเนี่ย ให้ไปช่วยคนอื่น แล้วตัวเองจะรู้สึกดีขึ้นได้ มีโอกาสเข้ามา บางคนยังผิดหวังเสียใจอยู่นะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะ แล้วก็เหมือนกับไพ่จบเนี่ยได้ไพ่ King of Cups เป็นลักษณะของการที่ต้องบริหารจิตใจตัวเองให้ดีนิดนึงนะคะ ระหว่างโอกาสที่เข้ามาหรือว่า ความรู้สึกที่มีความรักที่มีอยู่ จะเห็นว่าไพ่ใบนี้น้ำมันกระเพื่อมนะคะ มันมีความรู้สึกดราม่าในชีวิตเข้ามา เพราะฉะนั้นตัวคุณเองต้องควบคุมจิตใจนิดนึง แต่จะเห็นได้ว่ามีทั้งราชาถือถ้วยและราชาถือดาบนะคะ มันเป็นไพ่ใหญ่อะคุณจะมีความรู้สึกเป็นผู้นำสูง แล้วก็อาจจะมีการได้สั่งคน เพราะว่าถ้าสั่งคนไปปั๊บมีนก็จะแบบไม่ค่อยมั่นใจนะคะ เพราะว่ามีนจะเป็นคนที่แคร์คนอะไม่ค่อยชอบสั่งอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีสิ่งหรือเปล่าที่ทำให้ตัวเองสับสนวุ่นวายใจนะคะ ไม่กล้าที่จะแบบใช้ ขู่เข็นบังคับขู่เข็นคนอื่นนะคะ ตรงนี้ได้ไพ่ Leo นะคะ I will นะคะ คุณกำลังจะต้องทำอะไรบางอย่าง จะต้องนำตัวเองออกสู่ที่สาธารณะ แล้วคือจริงๆมันเป็นลักษณะของการที่พาตัวเองสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองอะนะคะ เยอะเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้นะ จริงๆก็คืออคุณเองอะค่ะ มีโหนดอยู่ในเรือนที่ห้าเนาะ คือเวลาที่โหนดอยู่ในเรือนที่ห้าเนี่ย หรือเปล่า ขอโทษหนึ่ง สอง สาม สี่ โหนดเรือนที่สี่ค่ะ ขอโทษทีค่ะ มันเป็นภาวะความคุ้นเคยที่ตัวคุณเองอะมีโอกาสในช่วงนี้นะ มีโอกาสที่แบบรู้ว่าตัวเองอะทำอะไรออกสื่อออกหน้าจะดี แต่บางทีต้องกลับมาดูอยู่กับครอบครัวให้เยอะนิดนึงก็ได้นะ ช่วงเวลานี้นะ แล้วก็ได้ไพ่อะไรนะ Voice of Cause Moon ใช่ไหม missing นะคะ มีการมีอะไรบางอย่างที่มันขาดหายไปนะคะ จากใน Full Moon เอ่อ New Moon ครั้งนี้นะที่เขารู้สึกมานะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Black Moonlit Mystery นะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ใช้คำว่า
Hey, you have two minutes.
มีอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจที่เป็นความ
Follow up program.
ความ ความผิดหรือความรู้สึกผิดหรืออะไรบางอย่างที่ตัวเองรู้สึกว่าไม่ได้เอามาแก้ไข แล้วก็มันเป็นเก็บเป็นความลับอยู่นะ Mystery ก็ไม่ได้เอามาประกาศให้โลกรู้นะคะ ตรงนี้นะ
No,
มันมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ขอดูถ้าเป็นสรุปในแต่ละเรื่องนะคะ เรื่องการงานนะคะ งานได้ไพ่ Life Review นะคะ Take inventory of your life and resolve to change or heal anything that is unbalanced ก็คือถึงเวลาแล้วค่ะที่ตัวคุณเองอะค่ะจะต้องกลับมาพิจารณาไตร่ตรองตัวเองเนาะจริงๆตอนที่เนปจูนถอยหลังเนี่ยแจ้งว่าชาวมีนทั้งหลายเป็นช่วงเวลาที่คุณอะได้ทบทวนได้อยู่กับความเป็นจริง แล้วก็มองว่าจะเอายังไงต่อ แล้วพอมีเสาร์มีดาว
For the other
เสาร์แล้วก็
videos.
พฤหัสเนี่ยย้ายไปอยู่ในเรือนที่ สิบสอง ของคุณนะคะ มันเป็นช่วงเวลาทบทวนนะคะ ว่าชีวิตนี้เอาไงดีต่อจากนี้อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรื่องงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรื่องเงิน passion trust and follow your renewed passion in your love life and career ก็คือ ตาม passion ตามความชอบตัวเองไปค่ะ สิ่งที่ตัวเองทำแล้วชอบเนี่ย มันจะนำพามาซึ่งความสำเร็จของคุณสร้างเงินให้คุณได้นะคะ ถึงแม้ตรงนี้ไพ่การเงินไม่ขึ้นไม่ได้แปลว่าจะไม่มีเงิน เพียงแต่เขาบอกว่าให้คุณตามหา passion ตาม passion คุณไปนะคะ การเรียนนะคะ you are safe นะคะ ก็คือมี angel มาบอกคุณว่าเฮ้ยเขาปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะ แล้วก็สิ่งใดก็ตามเนี่ยเขาจะช่วยเหลือคุณนะคะ สิ่งที่เหมาะกับคุณก็จะนำพาคุณไปสู่สิ่งนั้นได้ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพได้ไพ่ Beloved one I'm helping you with your spiritual soulmate relationship ก็คือมีเขาเรียกว่าเป็น angel อะ guardian นะคะ guardian นะคะ คุ้มครองคุณอยู่อย่างแน่นอนนะคะ ความรักขอหนึ่งใบนะคะ ตรงนี้ Career transition Your life purpose is triggering a blessed career change ไม่แน่ใจว่าความรักครั้งนี้มาจากเรื่องการงานที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ หรือว่ามันจะแบบเหมือนได้เจอเปลี่ยนงานแล้วไม่ได้เจอรักก็ได้นะ หรือว่าความรักอาจจะห่างกันจากการทำงานก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ถ้าจะมองเนี่ยค่ะ บางคนมีภาวะทะเลาะเบาะแว้ง เก้าถ้วยเป็นลักษณะของคน ถ้าเขาไม่เจ้าชู้เราก็เจ้าชู้ได้ มันมีโอกาสมีคนเข้ามาแหละ แต่ว่ายังลังเลอยู่ไม่แน่ใจว่าจะยังไงต่อ ไพ่สามดาบเป็นภาวะอกหักเสียใจเกิดขึ้นได้ ก็ต้องระวังนิดนึง มีคนใหม่ๆเข้ามาอาจจะมาผ่านออนไลน์ก็ได้ อาจจะเป็นในส่วนของมีนนั่นแหละนะคะ หรือว่าจะเป็นกรกฎมีนพิจิก หรือว่า อะไรนะเมถุนตุลกุมแบบนี้เป็นคนที่ดูเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยเข้ามา แต่ว่าความสับสนวุ่นวายใจของคุณมันยังไม่เปิดใจให้ใครใหม่ ถามว่าสามดาบเกิดขึ้นบางทีคุณจะเสียความรู้สึกกับคนรักของคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ไพ่ความรัก ได้ไพ่ Karmic Relationship นะ เหมือนเป็นคู่กลับคู่กรรม คู่กรรมตามกันมานะคะ แล้วก็ Lightning ก็คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนะคะ ช็อกข่าว เพราะว่ามันมีเนปยูเรนัสเล็งกับดาวศุกร์เนาะ ก็การเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวนะคะ อ่ามันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแหละ แล้วก็ the dragonfly be light-hearted find out thing come to light adapt change heal ต้องเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน self indulgence นะคะ กลับมารักตัวเองค่ะ บางทีเราเจอใครสักคนนะคะ แล้วเราผูกพันคนนั้นมาค่อนข้างเยอะ รู้สึกแบบมันจะไม่เหมาะไม่สมไม่คู่ไม่ควรก็แล้วแต่ แต่เรารู้สึกว่าตัดมาไม่ได้ เพราะมันเป็นเหมือนกับความพันธะผูกพันมานะคะ แต่จริงๆต้องบอกว่าทุกคนน่ะเลือกได้ทั้งนั้นแหละ ถ้ามาช่องนี้แจงขอเน้นย้ำนะว่าคุณมีสิทธิ์ในการเลือกชีวิตของคุณเองนะคะ ยิ่งแจงสอน ยิ่งแจงหาความรู้เพิ่มเนี่ย คือแจงจะบอกว่าอาจารย์สอนโหราศาสตร์ตะวันตกอ่ะ เขาเน้นย้ำเลยนะว่าทุกคนอ่ะกำหนดชีวิตตัวเองได้ ไม่ได้แบบว่าดวงมายังไงก็ไปอย่างนั้น แผนที่ชีวิตเนี่ยมันเป็นแค่แผนที่เป็นแมป ถ้าคุณไม่ไปตามนี้คุณก็ เลือกเส้นทางคุณชีวิตคุณเองได้ทั้งนั้นนะคะ อย่าเชื่อหมอดู อย่าเชื่อใคร อย่ามา คือให้เชื่อตัวเองอะค่ะ รู้ว่าตัวเองอะสามารถไปทิศทางไหน ตั้งเป้าชีวิตไว้แล้วคุณไปตามนั้นนะคะ Girl Talk in Self Indulgence ก็คือไพ่มันบอกมาพร้อมๆกันเนาะเหมือนเป็นลักษณะของการที่คุณเองอะต้องรักตัวเองก่อนแล้ว มันมีเหตุแบบ separation แยกกัน คนที่เจอเนี่ยมันเหมือนตัดไม่ขาดเพราะมันเป็น karmic เป็นเหมือนคล้ายๆคู่กรรม แต่จริงๆแล้วอะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงฉับพลันกะทันหันเกิดขึ้น รักตัวเองให้มาก ดูแลตัวเองให้มากนะคะ คุยกับใครก็ได้ คุยกับเพื่อนคุณ คุยกับคนที่คุณรู้สึกว่าแบบ มันต้องปล่อยออกไปอะนะคะ แล้วพอยิ่งคุยอะบางทีคุณจะรู้สึกเหมือนเวลาคุยอะค่ะ ให้สังเกตสิ่งที่ตัวเองพูดออกไป เหมือนให้เพื่อนเป็น sounding board ให้คุณอะเหมือนกับซาวเสียงให้คุณว่าแบบเออสิ่งเนี้ย ที่คุณทำเนี่ยบางทีเวลาที่คุณอยู่กับตัวเอง แล้วคุณคิดคุณพูดของตัวเอง คุณรักคนนี้คิดถึงคนนี้มากเนี่ย บางทีมันไม่ได้ ผ่านการพูดใช่ปะพอพูดกับใครไปสักคนอะแล้วเราเราฟังเสียงที่เราพูดไปอะแล้วเรากลับมาคิดอีกครั้งหนึ่งนะเขาตุนจะเข้าใจมาว่าเฮ้ยเหตุการณ์มันยังไงมันจะเป็นอะไรกันแน่นะสุดท้ายไพ่จบคือ separation มีโอกาสได้ห่างกันได้นะคะหรือถ้าคุณตั้งใจจะห่างก็คือห่างได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็สำหรับใครที่ความสัมพันธ์ ไม่ดีนะคะฉันก็ขอให้ดีขึ้นแล้วกันนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแหละ แล้วก็คุณต้องรักตัวเองมากๆนะคะ อย่างไรเสียเขาจะนำพา ให้คุณนะไปเจอคนที่ใช่ที่ดีกับคุณได้อย่างแน่นอน อย่าลืมว่าความรักเนี่ยมันจะไม่ทำให้คุณมาต้องนั่งเสียใจหรือดูดวง จริงๆแล้วไม่ว่าเป็นความรักหรือว่าการงานหรือการเงินนะ partner อะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาดีกับคุณหรือว่า คุณรู้สึกสบายใจในสิ่งนั้นเนี่ยมันจะไม่ทำให้คุณต้องมานั่งกังวลใจก็คือเขาคือใช่ แต่ถ้าสมมติว่าทำให้คุณต้องมานั่งกังวลใจอยู่แบบนี้แสดงว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่แล้ว ก็สามารถตัดได้เลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ